เราพูดอยู่ในใจตลอดตั้งแต่ตื่นยันหลับเลย พอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บงอเงียปุ๊บสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเราก็คิดในใจกี่โมงแล้วเนี่ยมีเสียงเบาๆดังอยู่ในใจพวกเราเห็นเสียงนี้ไหม ที่พวกเราคิดที่พวกเราพูดอยู่ในใจตลอด เอ๊ะกี่โมงแล้วเนี่ย เราก็เลยมองไปมันสั่งให้ร่างกายมองไปดูนาฬิกา ปรากฏว่าดูนาฬิกามันก็ดูปุ๊บอ๋อโอเคตีสี่ มันให้ค่าว่าตีสี่ ทั้งๆที่ไอ้สิ่งนั้นไม่ได้พูด ในโลกใบนี้นี่พูดนะมันมีโลก ในโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไร เขาพูดอะไรสักอย่างเลย ธรรมชาติทั้งหลายเขา มีความเป็นเช่นนั้นของเขาอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา คือเขาไม่ได้พูดว่าเขาเป็นอะไร พวกเราเพียงแต่มองดูธรรมชาติ ภายนอกทั้งหลายดูสิ มองขึ้นไปบนฟ้า เราจะเห็นว่ามันมีการรับรู้ถึงอะไรบางอย่าง เราเพียงแต่มองจากซ้ายไปขวาดู เราจะรู้ถึงอะไรบางอย่างที่มันว่างเปล่า มันเป็นการรู้ที่ไม่มีภาษาไม่มีความหมายเป็นการรู้แบบ รู้แล้วก็ผ่านไปรู้แล้วก็แล้วไปรู้แบบไม่ถือครองด้วย ขณะที่พวกเรานั่งอยู่เฉยๆกำหนดฟังถึงเสียงก็ได้ นี่คือจิตกำลังรับรู้นะมันรู้ผ่านตารู้ผ่านหู รู้ผ่านจมูกรู้ผ่านลิ้นรู้ผ่านกาย เพียงแต่พวกเราลองเล่นดู นั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็กำหนดรู้อยู่เฉยๆพวกเราจะรู้ถึงอะไรบางอย่างมาปรากฏให้รู้ มันจะมีเสียง แต่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เสียงนะมันเป็นอะไรบางอย่างซึ่งเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วกัน จริงๆมันไม่ต้องไปเรียกมันหรอกมันไม่มีภาษาพูด พวกเราเพียงแต่รู้ถึงอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะมีเสียงมากระทบเรื่อย เป็นเสียงนกบ้างเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์เป็นเสียงรถใหญ่เป็นเสียง ของสุนัขมันเห่าเป็นเสียงของลมก็ดี เราจะได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่ พวกเราเพียงแต่สังเกตง่ายๆว่า ไอ้เสียงนั้นน่ะ มันมากระทบของมันเอง แล้วจิตเราก็รับรู้ถึงเสียงนั้น ด้วยธรรมชาติของจิตเอง พวกเราไม่ต้องไปบอกจิตได้ยินเสียงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปบอกพวกเราเพียงแต่ นั่งรู้ธรรมชาติ เสียงก็มากระทบของมันเอง จิตเขาก็ทำหน้าที่รับรู้ถึงเสียงนั้น แล้วก็สลายไปเป็นขณะเป็นขณะที่มากระทบนั่นแหละ พวกเราลองดูธรรมชาตินี้ดูสิ เราจะรู้ถึงธรรมชาติทั้งหลายเลย ที่เขาปรากฏให้รู้แล้วก็สลายไป ปรากฏให้รู้แล้วก็สลายไป เราอยู่ไหน ถามจิตลงไป ให้จิตตอบ